สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วยายเตี้ยพาแซ่บหยุดดีอร่อยนัวซ่องอร่อยนัวมื้อนี้ยายสิแจ่วกุ้งเด้อพี่น้องเด้อ แจ่วกุ้งยายเอากุ้งมาแล้วยายก็เอามาคั่วนี่พี่น้อง ยายสิแจ่วแบบโบราณล่ะ แจ่วใส่มะขามเปียกพี่น้องมันค่อยแซ่บ นี่ส่วนผสมของยายนี่ มีหัวหอมมีผักติ้วผักสะเม็กนี่ล่ะ อันนี้ยายสิเอามาให้ลูกชายกินนี่บักพริกสลีปีแล้วมักเผ็ด ส่วนผสมก็มีข้าวคั่ว พริกผงเฮานี่ล่ะพี่น้องใส่น้ำปลาแดกน้ำปลาแดกยายต้มไว้แล้วเด้อเอายายสิเริ่มเฮ็ดแล้วบัดเนี่ยเอายายสิตำกุ้งก่อน ตำกุ้งแล้วแล้วเฮาก็เอาส่วนผสมใส่ เพราะว่ากุ้งเฮาคั่วสุกแล้วมันสิ บ่ต้องกินดิบแล้วพี่น้องกินสุกซะ กินอย่างมั่นใจโลด นี่ แจ่วใส่มะขามเปียกนี่มันสิแซ่บเลยเนี่ย ใส่มะขามเปียก ใส่น้ำปลาแดกน้ำปลาแดกรอเลี้ยงลงไปนำ ข้าวคั่วยายตำใหม่ๆหอมๆเลยพี่น้องใส่ลงไป ใส่พอประมาณโอ้หอมข้าวคั่วอันนี้พริกผง เอ้า นี่อันนี้ยายใส่มะเขือคืนน้ำหน่อยนึง ใส่มะเขือคืนน้ำ ใส่พร้อมกันโลดเนี่ย อันนี้ผักติ้วผักสะเม็กยายซอยแล้วก็หอมเฮาใส่พร้อมกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอาเติมด้วยผงชูรส ใส่ตามเฮามักล่ะพี่น้อง เฮามักส่ำใดก็ใส่ส่ำนั่นล่ะ ด้วยน้ำปลาเอาน้ำปลาใส่น้ำ แล้วก็เฮาก็ตำเข้ากันเลยบัดนี้ แจ่วใส่มะขามสุกมะขามเปียกบ้านเฮานั่นล่ะ มันสิแซ่บยายมักจั่งซี้คัน ผู้ลางคนเพิ่นก็สิใส่บักนาวนำก็ใส่ก็บ่เป็นหยัง ตำแหลกๆมันค่อยกินง่ายเอ้าแล้วแล้ว แล้ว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 พี่น้องแจ่วกุ้งแจ่วกุ้ง
สวัสดีครับหยุดครับผมมื้อนี้แม่เราตำแจ่วกุ้งสู่กินครับหยุดเตรียมผัก <laughs> เตรียมผักไปกินกับแจ่วกุ้งกันนี่ผักติ้วครับ นี่มีผักกันนี่นำ ผักอีเลิศครับพี่น้องผักข้าวทองผักสะเดาก็มีโอ้สุดยอด บักเขือก็มีนะครับเดี๋ยวจัดดีๆกัน ผักข้าวทองก็หอมนะแม่เนาะ
แม่น แม่ได้หมกปลามันอยู่
มีหมกป่านำครับพี่น้อง
หมกไข่ปลา
หมกปลาหมกไข่ปลา เดี๋ยวค่อยแกะเดี๋ยวผมเลี้ยงผักก่อน ผักสามสวนอีหลีเด้อครับพี่น้องอันนี้ผักหยังนี่แม่
เออใบบักลำไยก็กินได้แม่จะกินกับแจ่วกุ้ง
ใบบักลำไยใบบักลำไยอ่อนครับพี่น้องกินกับแจ่วกุ้ง เสร็จแล้วครับ มาเด้อพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่กินดิบนะครับ กินแบบสุก แบบสุกก็แซ่บคือกันครับ แล้วพี่น้องมาเด้อครับ ติบข้าวเพีย เอ้ย กล่องบักใหญ่เลย พ่อมากินนำเลยมื้อนี้
สวัสดีครับ
<laughs> ตาตี้ ตาตี้ สูตรประจำตำแหน่งเก่าครับพี่น้อง
ตำแหน่ง สท.
<laughs> เว้าไปก็เว้าไป เพิ่นมาสิว่า
เอาอย่า เอาแกะหมก แกะหมกปลา
ที่เราใส่ชุดนี้คือว่าอยากให้สร้างคาแรคเตอร์เรานะ อยากประมาณนี้ อยากให้ประมาณนี้ ผมว่าเอาลงดีกว่าแม่ เพราะเป็นแนวเดียวกันเลย
คาดหวยมันบ่เป็นตะเบิ่ง
มันคุยยาก นี่หมกปลาใส่ไข่ปลาครับพี่น้อง
ปอกตำมันปากกันแตกยากอีก
<laughs> เดี๋ยว
มาตีกันเว้าความเทศบาลอีก
ไข่ปลายังอยู่เนี่ย
ไข่ปลาขาวลูก
อ่ะ จัดการเลยพ่อ กินก่อนเลย กินเลย กินเลย
นั่นตัวนั้นปลาลิงตัวนั้น
ไข่ปลาลิงวะ เอ้า มีหลายหมกอยู่ดิ
นี่
นี่ เอา
มาครับพี่น้อง
เอ้ย
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
แต่นี่ก็สิกินเบิดมื้อนี้ โอ้ เบิ่งบ่พริกเรานะ
ปลา
นี่
ลูกโดด คือพ่อสิโดดบ่มื้อนี้ คือแม่
กับแกล้ม
จัดการไปเลย
ปาดโทษ
ของหวาน
ให้ผู้ใหญ่กินก่อนครับ
เอากินเลยตา กินเลย กินเลย
กินเลยครับ
ผักสามสวน
บ่กินเลยครับ
อ่ะ กระดาษขั้นอยากติดมือ โอ้ บ่ได้กินโดนเนาะ แจ่วกุ้งเฮาก็ได้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ที่เฮาถ่ายคลิป อยู่ถ่ายคลิปบางปีที่แล้ว ก็ถ่ายเท่านั้นเลย บ่ได้กินอีกเลย
ผักกับผักบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง
พริกหยังก่อนนี่แม่
พริกสลีปี
สลีปีครับ เป็นแต่เผ็ดยันเผ็ดเยื่อ
บ่เผ็ดดอกลูก หวาน
แซ่บ หยิบกินหมกก่อน หวานซะเนาะ
มันกุ้งคาลิโซ มันกุ้งคาลิโซ
กุ้งคาบาเล่
มันเป็นกุ้งอันสะอาดซ้ำมัน
ตะกี้แต่ก่อนก็กินอยู่ดอกพี่น้อง กุ้งดิบกุ้งหยัง กุ้งเต้น บัดนี้เพิ่นก็รณรงค์ให้กินสุก ก็อยากกินสุกนำแน่
ลูกนั่นตายตัว <laughs> มันเป็นโรคตับ
ปลาคาวทองพี่น้อง คุยซะเลย ส่วนลูกโดด บ่พริกลูกโดด แต่อยู่ว่าบ่โดดแล้วลูกอะ
เบิดแล้วนะ
พ่อโดดละมื้อนี้เบิ่งโลด เห็นอีกเทื่อนึงคือสิลอยน้ำเลยอยู่สาพุ้นล่ะ
แช่น้ำแล้ว ปิงกัด
ผักกระเดา เห็นมันงาม มันอ่อนมีแต่กินกับแจ่วกุ้งแท้เลยมาลวก
กินข้าวของซองตัว ของหวาน นักกระเดา
มิติใหม่ของวงการของหวานบ่ ผักกะเดาผักสะเดากินกับข้าวซองว่าติ คือสิเจ๊งเนาะร้านนี้
ใจ
มีแต่เจ้าเราไปเขาคนเดียวร้านนั้น
เขาก็จักสิกินบ่ล่ะ
บานกลม
อืมมันดี ใช่ปะ
ไข่ปลากาเนี่ยเสียบ
โอ้ปากกาแพงแพง
บ่ค่อยมีบ่ค่อยมี
อืม หายากนำ
พุ่งตัวไปซีดเอา
พอได้นะเดี๋ยวนี้เพิ่นมาสิดอยู่ก็บ่เห็น
มันได้มามันได้ยังไงน้ำมันแห้ง
เอาแม่นซะบ่
เออ
น้ำขอดบ่ค่อยมา
บ่ น้ำแห้งปีกายนี่ ปลาใช่ไหม น้ำดินมากคุณวะ
<laughs> ปลาบินได้คือสิ คือไปจุดธูปซะบ่พี่น้อง ปลาบินมา
ก็ปลาเบิดแล้วมันตายไป
คันปลาบินได้อีหลีนกสิบ่ตื่นหัวใจวายตายซะบ่
นกยังสิงงอีกล่ะ
เครียดแล้ว
ตะกี้โอ้ยจับมันกินในน้ำอยู่ว่าติ ถึงบ่เอ้า
อยากกินปลา
ปลาน้อย หมกปลาน้อย คั้นส้มนี่เฮ็ดส้มไว้เนาะ แม่ได้เฮ็ดไว้บ่
แม่เฮ็ดไว้อยู่
เบิดแล้ว
ยัง
แจกแค่บ้านเบิดแล้ว
แล้วแจกเพิ่นกินแบ่งกันครับ
จงไว้กินนำอยู่เพิ่นมาขอไก่เพิ่นอยู่พี่น้อง แนวเฮ็ดได้แนวหาได้ก็แบ่งเพิ่นกินนำ
นั่น
พี่น้องกันบ่แม่นพี่น้องก็ให้กินคือกันพี่น้อง
เบิดแล้ว
โอ้แค่รู้จักกันก็เป็นไทพี่น้องกันแล้วพี่น้อง
แม่น
พอได้รู้จักชื่อรู้จักบ้านกัน พอได้เห็นหน้าคุยนำกันดีก็นับว่าเป็นไทพี่น้องกันแล้ว ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันคือแม่ว่า
แล้ว ฮักกันไว้ดีกว่าซังกัน
ว้า
เผ็ดเด้เนาะ
ซังกันนี่อยู่ใกล้ๆก็บ่อยากถามนี่พี่น้อง ยายจึงว่าฮักกันไว้ดีกว่าซังกันนั่นล่ะ
ตามตายว่ะ
ซังว่าติ แฮ่งถามแฮ่งสิต่อกันยาวว่าติ
ใบบักลำไยอ่อนนี่พันกุ้งนี่แซ่บเด้อพี่น้อง แซ่บ
เฮ้ย
เนี่ยเห็นบ่เนี่ยกรอบ
มันแม่นหรอก
แม่น
ใบลำไยยังสิเปลี่ยนจังซี่ ใบอันนั้นมาจากอิสราเอลตัวน่ะ หาตัวหลาย
ใบไหน
ปานเขาบ่จักหลาย
ใบบักตูมนะ
นี่
เถียงกันแล้วพี่น้อง
ฮักกันไว้ดีกว่าซังกัน
บอกห้องก็บอกในสุดค่ำนี่มึงนึงเนี่ย
คือหมาพ้อกันแล้วอ้างแขวกันละ
หมาอังแขวนี่แปลว่าไงตา
ไม่สวนเนาะ
ผู้ใดแขวน้อยแขวหลายสบก็ยังมาวางซั่น
เราแขวโวนเนาะ
<laughs>
แซ่บ
พวกกันนี่หรอก
เริ่มถ่ายรูปปกคลิป
เอา เอา
เดี๋ยวค่อยไปแคปเอาก็ได้
มัน ครับ
โอ้แซ่บแซ่บบ่แม่ฝีมือเจ้าของแซ่บบ่พ่อ
แซ่บอยู่
<laughs> ย่องกันเองครับพี่น้อง
แซ่บสามคนแซ่บ
แต่ว่า ก็แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่
อิ่มแล้วได้บัดนี้เดี๋ยวอยู่กับพ่อกับแม่ก็สิไปแล้วได้อครับขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ
ที่มากินข้าวออนไลน์ซุ่มกันครับที่มาเป็นมาร่วมวงกันเนาะที่มาเบิ่งคลิปประยุทธ์กับแม่กับพ่อขอบคุณที่มาเป็นครอบครัวอร่อยนัวครับเดี๋ยวสิมื้อนี้จะให้แม่อวยพรให้คือเก่าครับ
ยายก็สิเว้าความเก่าคือเก่าล่ะพี่น้องเฮา ให้พี่น้องเฮาอยู่ดีมีแรงสุขสุขคนเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีสิไปไสมาไสขึ้นรถลงเรือก็ไปฮอดจุดหมายปลายทางเด้อพี่น้องเด้อไปตลอดปลอดภัยบ่เจ็บบ่จนมีเงินใช้มีความสุขครอบครัวแต่ละครอบครัวให้มีความสุขสุขสุขคนนะคะเด้อ
แม่นครับ
ขอบคุณค่ะที่มาเบิ่งยาย ลูกแม่พ่อขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
อย่าลืมผู้เฒ่าเด้
อย่าลืมเด็กหน่อยเด้อ
อ
ตุตี้ตาตี้
อย่าลืมตาตีเด้อเราเขินอยู่ครับคำนี้ครับซิกเนเจอร์เราแล้วยังเขินอยู่